วิดีโอประกอบการสอนเรื่อง การลำเลียงสารในพืชโดยครูศิริยามะเจียวค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ค่ะ มาพบกับกระบวนการดำรงชีวิตของพืชเรื่องที่2ต่อจากคราวที่แล้วที่เป็นเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ครูจะพูดถึงกระบวนการอีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชมากๆเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ กระบวนการลำเลียงสารในพืชค่ะ ไปดูกันเลย นักเรียนคะ กระบวนการลำเลียงสารในพืชนะคะ ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีการลำเลียง อาหารหรือลำเลียงสารที่แตกต่างกัน พืชจึงจำเป็นต้องมีระบบลำเลียงไว้ใช้ในการลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืช โดยจะอาศัยเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เฉพาะในการลำเลียงสาร เราเรียกว่าเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ การลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจะใช้เนื้อเยื่อลำเลียงทางเดียวกัน นั่นก็คือ ทางท่อกลวงท่อหนึ่งที่เรียกว่าไซเลมหรือว่าไซเลมนั่นเองนะคะ มีหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และก็กระบวนการอื่นๆ ท่อไซเลมนะคะจะมีลักษณะเป็นท่อกลวงยาวนะคะ ตั้งแต่รากจนถึงใบ ประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ที่ไม่มีชีวิต บางเซลล์นะคะ เมื่อเจริญเต็มที่แล้วนิวเคลียสก็จะหายไปนะคะทำให้ภายในเซลล์มันกลวง ซึ่งเหมาะแก่การลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้นะคะ ผนังเซลล์ยังมีช่องว่างเรียกว่าพิษ ซึ่งทำให้เซลล์สามารถลำเลียงน้ำไปยังเซลล์ด้านข้างได้อีกด้วย นั่นแสดงว่าการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนั้นลำเลียงนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้ว ก็ยังสามารถลำเลียงออกทางด้านข้างได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มันจะมีกระบวนการหนึ่งค่ะ คือการคายน้ำของพืชนะคะ การคายน้ำของพืชมีความสัมพันธ์กันกับการลำเลียงน้ำนั่นก็คือว่า ยิ่งมีการคายน้ำของพืชนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้เกิดแรงดึงจากการคายน้ำแรงดึงจากการคายน้ำซึ่งจะส่งผลให้น้ำเนี่ยค่ะสามารถออสโมซิสนะคะ จากดินเข้าสู่รากได้มากขึ้น ยิ่งคายน้ำมาก ยิ่งมีแรงดึงจากการคายน้ำมากนั่นเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ ยิ่งมีการคายน้ำมาก ก็ยิ่งมีการลำเลียงน้ำจากรากขึ้นไปข้างบนได้มากเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการคายน้ำของพืชจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ก็คือความชื้น ความเข้มของแสง อุณหภูมิ กระแสลม เป็นต้นค่ะ สำหรับการลำเลียงอาหารนะคะ การลำเลียงอาหารของพืชอาหารที่ว่าก็คือพวกน้ำตาลกลูโคสนั่นเองที่พืช สร้างได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ มันก็จะมีการลำเลียงไปสู่ส่วนต่างๆของพืชโดยใช้เนื้อเยื่อลำเลียง เรียกว่า โฟเอ็ม โฟเอ็ม นะคะ ประกอบด้วยเซลล์ 2 ชนิดคือ sieve cell และ companion cell นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของเซลล์ที่มีชีวิต โดยนะคะ จะทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร แล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน ของกระบวนการลำเลียงอาหารด้วยนะคะ พืชจะลำเลียงอาหารในรูปของน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ท่อหรือเนื้อเยื่อ โฟเอ็ม ด้วยกระบวนการแพร่แบบใช้พลังงานหรือ Active Transport นะคะ โดยน้ำจากท่อไซเลมก็จะออสโมซิสเข้าสู่โฟเอ็มทำให้เกิดแรงดันภายในท่อโฟเอ็มส่งผลให้พืชลำเลียงน้ำตาลไปยังเซลล์เป้าหมายได้ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า translocation นะคะ และอาหารของพืชราคาที่ลำเลียงได้แล้วนะคะ จะสะสมไว้ในรูปต่างๆ และไว้ในส่วนต่างๆของพืชยังไงนะคะ มันจะสะสมไว้ในรูปต่างๆ ในรูปของแป้งน้ำตาลไขมันก็ได้ โปรตีนก็ได้ แล้วก็พอสะสมได้ก็จะถูกนำมาใช้เป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็สัตว์ โดยการลำเลียงอาหารจะไปเก็บไว้ในส่วนต่างๆของพืชหลายรูปแบบเลย อาจจะเป็นส่วนของผลที่สะสมอาหาร เช่น ผลไม้ที่เรารับประทานกล้วยเงาะลำไยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะสะสมไว้ในรูปของเมล็ดสะสมอาหารได้ เช่นข้าว ข้าวโพด เมล็ดละหุ่ง เมล็ดถั่วนะคะ หรืออาจจะสะสมไว้ในรากที่สะสมอาหาร เช่นพวกผักกาดหัวมันเทศแครอท หรืออาจจะสะสมไว้ในลำต้นที่สะสมอาหาร เช่นพวกอ้อยนะคะ หรืออาจจะสะสมไว้ในลำต้นใต้ดินที่สะสมอาหาร เช่นเผือกมันฝรั่ง แห้ว และหัวหอม เป็นต้นค่ะ วันนี้ครู จบการ สอนเรื่องการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ รวมถึงการลำเลียงอาหาร เท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สวัสดีค่ะ